ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดจันทบุรีนะครับมีการเปิดเผยตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวแทนนักกีฬานะครับวูซูชาวจังหวัดจันทบุรีที่ติดเชื้อหลังเดินทางแข่งขันที่จังหวัดกาญจนบุรี นายสุธีทองแย้มครับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรีโดยนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดจันทบุรีมีการแจ้งถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวแทนนักกีฬาชมรมวูซูผู้ฝึกสอนและผู้ปกครองรวมจำนวน 14 คนรับแจ้งติดเชื้อโควิด -19 ภายหลังเดินทางแข่งขันครับหรือว่ากลับจากการแข่งขันที่จังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 9 มกราคม 2565 จำนวน 2 คนหลังทราบผลการติดเชื้อนะครับคณะผู้ฝึกสอนยังคงนำนักกีฬาส่วนที่เหลือ8 คนเดินทางแข่งขันต่อที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อทางผู้ว่าราชการจังหวัดทราบเรื่องดังกล่าวนะครับจึงขอให้คณะนักกีฬาดังกล่าวเดินทางกลับเข้าพื้นที่จังหวัดจันทบุรีทันทีเพื่อดำเนินการตรวจหาเชื้อและกักตัวเนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงทั้งหมดโดยหลังแจ้งให้ทางคณะผู้ฝึกสอนทราบทั้งหมดนะครับก็จึงเดินทางกลับมาตรวจหาเชื้อทันทีสำหรับตัวแทนนักกีฬาวูซูชุดนี้เป็นทั้งเยาวชนและประชาชนทั่วไปอายุระหว่าง 8-20 ปี
อันนี้เกิดมีกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อที่เป็นนักกีฬาของชมรมวูซูนะที่ไปแข่งขันที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วกลับมาแล้วก็ติดเชื้อเบื้องต้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยในรถเนี่ยประมาณ14คนนะฮะ14คนสิ่งที่เรากลัวก็คือว่า เราทางสาธารณสุขเนี่ยได้แนะนำให้กักตัวทั้งหมด คนที่ไม่ติดนะที่เหลือที่ติดแล้วประมาณ 4-5 คนก็เข้าระบบการรักษาแต่ที่เหลือเป็นผู้เสี่ยงสูงทั้งหมดเพราะนั่งรถมาด้วยกันตอนนี้พอบอกแล้วเนี่ยเขาไม่เชื่อฟังนะฮะแล้วก็ไปแข่งขันที่ปราจีนนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรากังวลมากถ้าอยู่เฉพาะในจังหวัดเราเรายังควบคุมได้พอไปที่ปราจีนเกิดไปแข่งขันกีฬาเกิดไปสัมผัสนะฮะนั่นคือความที่เรากังวลต่อที่เราจะต้องมีความรับผิดชอบต่อคนของเราที่ไปแข่งขันนะฮะซึ่งตรงนี้ผมก็มาเช้าพอทราบรายงานจากท่านสาธารณสุขนะฮะก็เลยให้ทางกกท.จังหวัดเนี่ยนะฮะทางผอ.การกีฬานะฮะของจังหวัดเนี่ยที่นำทีมไปแข่งขันเนี่ยเรียกกลับมาทั้งหมดผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะให้เรียกกลับมาแล้วมากักตัวนะฮะถ้าฝ่าฝืนผมก็จะดำเนินคดีนะฮะเพราะว่าเราเตือนเราบอกแล้วว่าผู้เสี่ยงสูงทั้งหมดจะต้องกักตัวแต่ยังไปแข่งขันอันนี้คือความไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ทางด้านของนายสุพงศ์ศิลารัตนชัยครับประธานชมรมวูซูจังหวัดจันทบุรีได้มีการชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวนะครับโดยขอโทษกับผู้ปกครองของนักกีฬาและชาวจังหวัดจันทบุรีทุกคนที่ชมรมวูซูจันทบุรีกลายเป็นส่วนหนึ่งให้เกิดตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากความรู้เท่าไม่ถึงการของคณะผู้ฝึกสอนที่คิดเพียงแต่จะนำนักกีฬาวูซูไปมุ่งคว้าชัยในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติปี 65 ที่จัดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษหลังห่างจากการแข่งขันไป 2 ปี โดยเมื่อพบการติดเชื้อรอบแรกจำนวน 2 คนครับที่เหลืออีก 8 คนก็ตรวจไม่พบเชื้อทางคณะผู้ฝึกสอนจึงตัดสินใจเดินทางต่อไปยังจังหวัดปราจีนบุรีตามกำหนดการเดิมก็คือวันที่ 10 มกราคม 65 และเมื่อไปถึงระหว่างทางนะครับยังไม่ได้เข้ารายงานตัวก็ได้รับแจ้งจากทางสสจ.ของจังหวัดจันทบุรีว่าทั้งหมดที่เดินทางกลับจากจังหวัดกาญจนบุรีถือว่ามีความเสี่ยงสูงต้องกักตัวทั้งหมดจึงได้เดินทางกลับทันทีและเมื่อกลับมาถึงที่พักนะครับก็ได้เข้ากักตัวในลักษณะของ Home Isolation เป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ทีมผู้ฝึกสอนที่ตำบลตะบกเตี้ยในเขตอำเภอเมืองและณขณะนี้นักกีฬาวูซู 7 ใน 10 คนติดเชื้อโควิด -19 อีก 3 คนกำลังรอผลตรวจภายในเย็นวันนี้ครับ